เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ รถรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ขับดีขี่ดีครับสไตล์ Honda เลย รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ ขับนิ่ม สีสันสวยงามตามรูปนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ เป็นปี สองพันหนึ่ง นะครับ ครับดิสเบรกหน้าหลังเลยครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อ เกียร์ออโต้ครับ เบาะผ้า เบาะสภาพดี ห้องโดยสารสะอาดนะครับ เครื่อง วีเทค สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถไหมท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ คันนี้เปิดราคามาที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวรถเดิมๆ บอดี้เดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม พิกัดดูรถอยู่อ่างทองครับ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้ครับ เล่มเอกสารมีให้พร้อมๆเลย ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยชนครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ